สวัสดีครับวันนี้สิพามายามโต่งนะครับ หลังจากฝนตกนะครับ ว่ามาลุ้นนะครับว่าจะได้หลายสำใดครับ โอ้หลายหาดปลาซิว วิถีอีสานนะครับวิถีลูกอีสาน ยามโต่งครับ ขมูเข้ามาเซตงูเลยเนาะ แต่ตรงนี้มองซาบ่ไปตาได้บ่เดีย
ได้อยู่
นี่เนาะ มองอันนะมองอันข้างต้นม่วงอะนะ ไปตาได้อยู่บ่
ได้
ปลาออกจากซ้าเนาะ
มัน
พวกปลาน้อยนะ
มีตรง
ว่าแต่ปลาน้อยแล้วที่บ่ มีไว้แล้วเนาะปลาใกล้ซ้าเนาะ มันจะออกจากซ้าอยู่ของปลาพวกนี้ ฝนตกเนี่ย ไปคือกันแล้วเนาะ
อืม
ไปในนั้น ผีอีสานครับลูกอีสาน โอ้ น้อย
หนึ่งไปเรื่อย
หายใจ ข้อมกแล้วเนาะ
ๆถ้าวิวซะก่อน
ชมวิวเนาะทุ่งนาเนาะ
อืม
วิวดีเลย เย็นสบายเนาะ โอ้
อืม
เห็นมาละ ครับปลาน้อยครับไม่ใช่ปลาซิวครับ พอได้มก พอได้หมก โปรตีนตรงนี้ป่ะ จบข่าวแล้วเนาะ
อ่า
โอ้ นะครับ โอ้ นั่น โอ้ปล่อยมันน้ำเนาะ
อืม เบิดหลายมันกินบ่ได้เบื่อ ปลาซิว ปลาขาวน้อยเนาะ
โอ้ ปลาซิวขาวน้อยครับ
อืม
หมานครับกลางกระตาครับ พอได้มกครับ
หวานเนาะ
ครับหมานขนาดครับ ครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ ทุ่งนาอีสานบ้านเฮาครับ ยามตรงสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณผู้รับชมนะครับฝากกดติดตามเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับผม